วันนี้วันดีดิถีตรงกับวันขึ้นปีใหม่ คือวันศุกร์ที่ 1 มกราคม 2564 ขอให้ผู้ศรัทธาคุณจรัสพรและครอบครัว วันนี้น้อมถวายดวงประทีป9ดวง บริวาร3คู่ และกำยาน3ดอกในการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระอริยเมตไตรให้เกิดความเจริญมาเจริญยิ่งเจริญมีเกิดณเมตตาณหน้าทอง เกิดโภคทรัพย์และให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณังวารัชตวามณีวาพิทังวาอถังวาเอหิเอหิอัคขาเชยะอิติมีมานะมามีหัง นะชาเลตินะชาเลตินะโมพุทธายะนะมะพะทะสัพพะมาอาอุ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดประสิทธิประสิทธิ์ผล เดินทางไปไหนก็มีแต่ความแคล้วคลาดจากอันตรายทางปวง ขอให้พี่ต่ายและครอบครัวตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายนะคะ เพื่อเกิดความเจริญมาเจริญยิ่งเจริญมี เกิดโภคทรัพย์สุขภาพแข็งแรง คิดการสิ่งใดประสบความสำเร็จต่างๆ วันนี้ ฤกษ์งามยามดีวันแรกของคริสต์ศักราชพ.ศ.ใหม่นะคะ ทำอะไรก็จะได้ก้าวหน้าก้าวไกล วันนี้ถวายหนูสีทองก็จะเน้นในเรื่องของเงินเงินทองทอง ถวายหนูสีเขียวจะเน้นในเรื่องของสุขภาพ หนูสีชมพูก็จะเน้นในเรื่องของการเมตตาพูดจาวันนะให้เกิดผู้โภคทรัพย์พูดจาวันนะให้เกิดณเมตตานะคะ ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายองค์พ่อนะจ๊ะ